มาดูกันต่อตู้คอน sumer นะครับ ไม่รู้ว่าต่อผิดหรือต่อถูกนะครับ แต่ตอนนี้ไหม้ไปแล้วนะครับ ใช้มาแล้วบ้านหลังนี้ เข้าห้าปีเนาะ นะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยไฟตัดบ่อยเหลือเกิน ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอุปกรณ์เพิ่มมาหรือว่าเป็นเพราะ การเชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ที่มาถ่ายวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าจะมีเรื่องสอบถามนะครับ มันตัดบ่อยมากเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในเช็คแล้ว ก็ เหมือนจะสมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไร ก็เลยเอะใจลองไปตกไปเปิดตู้คอน sumer นะครับ สักครู่นะครับ ไปดูตู้คอน sumer กัน ตรงนี้คือตู้คอน sumer นะครับ คือพอเปิดมาก็ตกใจอยู่ครับ เพราะว่า ดูกาวนะครับ กาวรู้สึกว่าจะไม่ได้ไปเชื่อมกับ ไม่เชื่อมกับ busbar neutral นะครับ แล้วก็สาย main นะครับสองสายล่างเห็นไหมครับ ส่วนข้างบนก็ดึงเข้าไปที่ neutral ซึ่งผมอยากจะถามผู้รู้นะครับ ไม่ทราบว่าต่อแบบนี้มันมันผิด ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งต่อไปเนี้ยผมจะให้ทางบ้านนะครับ เรียกช่างใหญ่มาดู ผมไม่กล้าทำนะครับ แล้วสังเกตนะครับว่า ขวาสุดเห็นไหมครับ ลูกสะกิดขวาสุดเนี่ยเขารวบเมน แต่ละช่องนะครับไว้สามจุด ก็คือชั้นหนึ่งบ้านมีชั้นเดียวใช่ไหมครับรวบเมนไว้ที่สะกิดลูกเดียว ส่วนลูกที่สองทางซ้ายขึ้นมาก็คือแยกไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ย ที่เห็นเห็นนะครับ ที่รวบไว้เนี่ยทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งแอร์
เอาสิมาเป่า
แล้วก็บ้านทั้งชั้นนะครับ ซึ่งเปิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไรครับ แต่พอเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วตัด ซึ่งไม่ได้เปิดอ่าไม่ได้ตัดลูก circuit ลูกเล็กนะครับ มันตัดลูกใหญ่เลยนะครับ ซึ่งผมไม่กล้าทดลองให้เห็นเพราะว่ามันพอเปิดมาแล้วมันเกิดรอยไหม้ก็เลยไม่กล้าทำแล้ว นะครับ
ปิดแก้วเด้อ
ภาพนี้นะครับ อันดับต่อไปก็จะเรียกช่างใหญ่มาดูนะครับ แต่ตอนนี้ อยากจะถามผู้รู้นะครับ ว่าต่อแบบนี้เป็นการต่ออีกวิธีหนึ่งหรือว่าเป็นการต่อผิดวิธีนะครับ โอเคนะครับ